สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีพฤษภก่อนนะไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ The Magician นะ King of Cup ค่ะ5 ดาบ 8 ไม้ ก่อนหน้านี้หลายๆคู่อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันบ้างค่ะ ในตรงนี้ก็เหมือนกับกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจกันได้แล้วเนาะ มีเกณฑ์การเดินทางมีทริปท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ 7 เหรียญค่ะ The Star Nine of Cup ค่ะ ในหลายๆคู่เนาะเหมือนว่าผ่านช่วงเวลาที่ ไตร่ตรองทบทวนความสัมพันธ์ค่ะ ว่าตอนนี้เขาใช่ไม่ใช่ จะเปิดใจหรือว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ค่ะ มันเหมือนกับผ่านเรื่องราวการกลั่นกรอง ความสัมพันธ์มาแล้วเนาะว่าคุณกับเขายังไงเราก็ตัดกันไม่ขาดค่ะ ไปต่อความสัมพันธ์นะคะ 4 ไม้ค่ะ 3 ดาบและ Eight of Pentacles โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงต้นปีนี้เนาะก็บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เพื่อประคับประคองความรักความสัมพันธ์นะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจไม่แน่ใจค่ะ หวั่นใจในความสัมพันธ์ เพราะว่า มันเหมือนกับเขาจะจริงจังกับคุณแค่ไหน เขาจะ 100% กับคุณไหม ในตรงนี้เหมือนกับทำให้คุณยังต้อง มาคิดทบทวนอยู่เนาะ แต่บอกเลยค่ะว่ามันเหมือนกับมีการคุยมีการเคลียร์มีการปรับกันนะว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังค่ะ แต่ก็เหมือนกับว่าตัวคุณเองเหมือนในใจลึกๆแล้วอะค่ะ ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ ยังรู้สึกว่ายังอยากพิสูจน์ใจพิสูจน์รักกับเขาอยู่นะ แต่ว่าเขาคนนี้ก็เป็นคนที่คุณแบบคาดหวังความสัมพันธ์ที่มั่นคงอะค่ะ คาดหวังว่าเหมือนกับอยากคบกันแบบยาวๆ อยากคบกันแบบ ได้ลงหลักปักฐานร่วมกันเนาะ สร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงต้นปีนี้ คุณกับเขานะคะ ในหลายๆคู่อาจจะพบเจอกับปัญหาเรื่องมือที่3เข้ามาวุ่นวายเนาะ หรือมีความหวาดระแวงเกี่ยวกับ กลัวเขาจะมีคนอื่น หรือว่ากลัวคนอื่นจะปิ๊งเขาอะค่ะ ในตรงนี้มีพลังงานขึ้นมาเนาะว่ามันเป็นความหวั่นใจ เป็นความหวาดระแวงเรื่องของบุคคลที่3นะ Eight of Pentacles ขึ้นมาปิดท้ายค่ะ แต่ยังไงแล้วบอกเลยว่าคู่ของคุณยังรักกันเหนียวแน่นอยู่นะ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามาก็เหมือนกับ สามารถจะผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปได้อะค่ะ เพราะว่ายังไงเราไม่ปล่อยมือจากกันนะ เหมือนกับ สิ่งที่มันเข้ามาหรือว่าเกิดขึ้นแล้วมันมีปัญหามีประเด็นกันเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้คุณทั้งคู่ได้ รู้จักรู้ใจตัวเองนะว่าจริงๆแล้ว เขาเรียกเหมือนจะมี อุปสรรคเข้ามาแต่ยังไงแล้วคุณก็ยังรักกันแบบ ยังสามารถเคลียร์กันได้ยังสามารถที่จะจับมือกันข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้อะค่ะเราก็กลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีที่จริงจังกันนะมันมีพลังงานขึ้นมาค่ะแต่ว่าถามว่าราบรื่นไหมก็ไม่ได้ราบรื่น 100% หรอกแต่ว่ามันยังสามารถเคลียร์ได้ยังสามารถไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเอ่ย ขึ้นมาเป็น8ถ้วยนะคะ The Devil ค่ะก็มีหลายๆอย่างเนาะว่าเขาก็มีเรื่องที่เหมือนบางสิ่งบางอย่างทัศนคติมุมมองบางเรื่องค่ะคุณกับเขาก็คิดเห็นไม่ตรงกันเนาะหรือก่อนหน้านี้ค่ะชาวพฤษภอาจจะทำให้เขารู้สึกน้อยรู้สึกน้อยใจรู้สึกเฟลก็ได้นะคะเพราะความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็น8ถ้วยหรือว่าตัวเขาเองเคยผ่านเรื่องราวที่ อกหักผิดหวังเสียใจเรื่องความรักมาเนาะ ในความสัมพันธ์นี้เขาก็เลยยังหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะคะขึ้นมาเป็น The Devil นะคะ The Sun แล้วก็ Strength เนาะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับเขานะอีกในหนึ่งก็เหมือนกับตัวเขาเองอะค่ะมีพลังงานดึงดูดเพศตรงข้ามสูงเลยในตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ชาวพฤษภ รู้สึกหวั่นรู้สึกหวาดระแวงในตัวเขาเนาะเพราะความมีเสน่ห์ของเขาเช่นกันค่ะ King of Cup ค่ะ Justice 6เหรียญนะคะ2ถ้วยค่ะ9ถ้วย และตามมาด้วย7ไม้เนาะโอเคค่ะสำหรับตัวเขาเองแล้วเนาะที่ผ่านมาเขาอาจจะยังเหมือนไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ในตอนนี้เวลาเนี้ยค่ะในช่วงต้นปีนี้เนาะเขาจะเหมือนชัดเจนกับความสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นแล้วก็ อยากที่จะคบคุณแบบจริงจังขึ้นมาแล้วค่ะในตอนนี้ช่วงนี้เนาะเหมือนมองไปถึงปลายทางของความสัมพันธ์หรือว่าอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อค่ะหรือถ้าคุณกับเขามีประเด็นมีปัญหากันอยู่เนาะในช่วงนี้เขาจะเข้ามาเคลียร์ใจเขาจะเข้ามาปรับความเข้าใจค่ะยังไงแล้วคุณก็ยังเป็น safe zone ของเขาเนาะคุณเป็นเหมือน ที่พักพิงใจให้กับเขาอะค่ะไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆก็ตามหรือมีเรื่องขัดแย้งยังไงสุดท้ายแล้วเขาก็ขาดคุณไม่ได้เช่นกันค่ะพลังงานตรงนี้เนาะ คุณตรงสเปคตรงไทป์เขาค่ะ แต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหลงตัวเองพอสมควรเนาะเพราะความมีเสน่ห์ของเขานี่เองค่ะ ก็ถือว่าที่ผ่านมาเขาก็พยายามที่จะปรับตัวเข้ากับคุณนะ เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกดีๆกับคุณแล้วก็ ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะว่าเขารักเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย6ดาบค่ะ The World ค่ะอย่างที่บอกเนอะเขาเคยผิดหวังอกหักเสียใจเรื่องความรักมาตอนแรกๆเขาก็ยังแบบไม่กล้าที่จะเปิดใจเท่าไหร่หรือว่ายังกลัวอยู่กล้าๆอยู่นะคะในตรงนี้เนาะ9เหรียญค่ะ The World 9เหรียญเนาะก็บอกเลยค่ะวันเวลาที่คุณกับเขาแบบคุยกันมาดิวกันมาหรือว่าศึกษานิสัยใจคอกันมาเนาะทำให้เขารู้ใจตัวเองมากขึ้นค่ะคุณก็เหมือนเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาในเวลาเนี้ย คุณเข้ามาตอบโจทย์ในหลาย ๆ อย่างค่ะ เขาค่อยๆค่อยๆรัก ค่อย ๆ มีใจให้กับคุณมากขึ้นมากขึ้นเนาะค่ะ ตามมาด้วย 8 เหรียญนะคะ The Star และ Eight of Pentacles ค่ะ ตอนนี้ก็ถือเรียกได้เลยนะคะว่าเขาก็รักคุณแล้วค่ะ มีใจให้กับคุณแล้วก็ยังไงแล้วยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าคู่ที่โกรธกันมีปัญหากันอยู่จะเคลียร์ใจกันได้ไหมเอ่ย ขึ้นมาเป็น3เหรียญนะคะ Queen of Cup นะ 10 ถ้วยค่ะ Wheel of Fortune ก็เหมือนกับ ห่างกันไปเงียบกันไปแต่ไม่หยุดคิดถึงกันนะคะ ในตรงนี้เนาะ8ไม้ 4ไม้ค่ะ ยังคิดถึงกันอยู่แล้วก็บอกเลยค่ะในหลาย ๆ คู่ก็กลับมาปรับความเข้าใจกันได้แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ อาจจะโกรธกันงอนกันแต่ว่าก็ไม่หยุดคิดถึงกันค่ะยังไงแล้วกลับมาเคลียร์ใจเนาะแล้วแถมอาจจะมีเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันนะคะในช่วงนี้ พลังงานการเดินทางสูงเนาะแล้วความมั่นคงของความสัมพันธ์ยังอยู่ค่ะ9ดาบนะคะ King of Wands แล้วก็ The Hermit เนาะ โอเคค่ะ ผู้ที่โกรธกันมีปัญหากันเนาะจะปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ถึงยังไงแล้วความสัมพันธ์ยังมั่นคงอยู่นะ ระหว่างคุณกับเขายังโอเคอยู่ ยังไงแล้วยังรักกันอยู่ค่ะ ค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ The Hermit ค่ะ 10 ถ้วย Strength 6 ดาบนะคะ 3 เหรียญ 4 เหรียญค่ะ 10 ดาบ Temperance King of Wands ค่ะ แล้วตามมาด้วยThe Hanged Man นะคะ โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็ถือว่า คบกันได้แบบยาวๆเนาะถามว่ามันไม่หวานแหววมันขาดความหวานแหววขาดความโรแมนติกอะค่ะในตรงนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ดูแล take care คนไม่เก่งนะเพราะว่าในพลังงานขึ้นมาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงออกด้านความรักหรือว่าไม่ค่อยบอกรักอะค่ะในตรงนี้เป็นคนที่ อาจจะดูแบบ ยากนิดนึง แล้วก็ยังมีหลาย ๆ เรื่องค่ะที่คุณกับเขายังต้องเคลียร์ยังต้องปรับกันอยู่เนาะ แต่บอกเลยค่ะว่า อาจจะมีการในหลาย ๆ คู่อาจจะมีการคุยการทบทวนความสัมพันธ์ที่จะ เริ่มแบบอาจจะเก็บเงินเก็บทองร่วมกันหรือว่าเริ่มที่จะ มองไปถึงเรื่องการเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถเก็บเงินแต่งงานพวกนี้ค่ะ มันมีความมั่นคงขึ้นมาเนาะแต่ในเรื่องที่ยังมีปัญหายังมีประเด็นกันอยู่ ในเรื่องที่ยังขัดแย้งกันอยู่ก็ยังมีประเด็นอยู่นะคะ เรื่องของอาจจะเป็นนิสัยที่คุณอยากให้เขาปรับ หรือว่าเขาอยากให้คุณปรับ ในตรงนี้ต้องคุยต้องเคลียร์กันเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นประเด็นกันได้อีกอะค่ะแล้วอาจจะมีเรื่องโกรธเรื่องงอนกันเรื่องนอยกันเกิดขึ้นได้ในคู่ของชาวราศีพฤษภนะ แต่ถามว่าตัดกันขาดไหมตัดกันไม่ขาดค่ะ เพราะด้วยพลังงานแล้ว คุณกับเขาจะเหมือนผูกพันกันมากขึ้น แล้วก็มันเหมือนมองไปถึงการสร้างครอบครัวร่วมกันแล้วอะ ในหลาย ๆ คู่ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองแล้วว่าชัดเจนกับความสัมพันธ์มากๆอะค่ะ แต่ในเรื่องที่จะมีปัญหามีประเด็นกันได้อีกไหมก็ยังมีกันได้อีกค่ะในตรงนี้นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุณกับเขาอาจจะต้องใช้เหตุผลกันมาก ๆ ค่ะ ในการคุยในการที่จะคบกันเนาะเหมือนกับว่ามันอาจจะต้องต่างฝ่ายต่างแชร์ความรู้สึกกันนะคะเพื่อจะได้ปรับตัวเข้าหากันให้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ Temperance ขึ้นมาค่ะ King of Wands แล้วตามมาด้วย The Hanged Man เนาะความสัมพันธ์ถือว่า อยู่ในขั้นที่จริงจัง แล้วก็อยู่ในช่วงที่ คุณกับเขาทั้งเรียนรู้กันไปทั้ง เหมือนประคับประคองกันไปอะค่ะ แต่หลักๆ แล้วก็คือยังไงเราก็ยังรักกันอยู่แหละ แต่เรื่องราวที่จะมีปัญหาที่จะมีประเด็นกันเกิดขึ้นได้ค่ะในคู่ของคุณนะ ก็ให้ระวังนะคะ ปัญหาเล็กๆ จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เนาะในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแต่ยังไงแล้วคู่ของคุณนี้ตัดกันไม่ขาดค่ะ ขอพลังงานของไพ่ค่ะ เพราะว่ายังมีความไม่ราบรื่นเกิดขึ้นอยู่เนาะ10เหรียญค่ะ Queen of Swords 5ถ้วย รักก็รักแหละ แต่ว่า ในความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้ราบรื่น 100% ยังมีปัญหากันบ้าง จุกจิกบ้างอะค่ะ 5ไม้ The World เนาะแล้วตามมาด้วย King of Pentacles ยังไงค่ะ พลังงานโดยมันก็เรียกอะไรทั้งสุขทั้งทุกข์เนาะมันก็วนเวียนหมุนเวียนกันไปอะค่ะ มันก็เหมือนเป็นรสชาติของชีวิตรักอะค่ะ ก็ถือว่ายังประคับประคองความสัมพันธ์ได้อยู่นะคะในคู่ของชาวราศีพฤษภนะ ค่ะยังไงแล้วในช่วงปีใหม่นี้มิกะก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภนะคะ สมหวังในความรักนะคะและให้อุปสรรคปัญหาต่างๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ